อรุณสวัสดิ์ครับวันนี้เรามา พูดคุยแบ่งปันกันข้างถนนนิดนึงหลังจากวิ่งออกกำลังกายเสร็จก็มาแวะซื้อกาแฟไม่ได้ซื้อหลายวันนะครับโอเคเรื่องที่จะมาแบ่งปันวันนี้ อาจจะเสียงถนนดังนิดนึงนะครับ ก็คือตั้งชื่อเรื่องว่า วิตกกังวลคือคนธรรมดา ประมาณนี้นะฮะขยายความนิดนึงไอ้ความวิตกกังวลมัน ก็คือเกิดขึ้นกับคนธรรมดาทั่วไปทุกคน แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราควบคุมมันไม่ได้ มันก็อาจจะมาทำร้ายตัวเราเองนะครับ แล้วมันไม่ได้แค่นั้น มันขยายไปทำร้ายคนอื่นด้วย ไอ้ความวิตกกังวลของเรามันอาจจะไปบีบคั้น มันอาจจะไป ทำให้ ถ้าเราคิดว่าเราเครียดแล้วเนี่ย อยากจะให้คิดว่าคนข้างๆก็เครียดด้วยเหมือนกันนะ ก็มีเรื่องเล่าเล็กๆสักสองเรื่อง เรื่องแรกเรื่องความวิตกกังวลของตัวเองตอนเช้า ที่นึกขึ้นได้แล้วก็เอามาพูดเรื่องนี้ก็คือ บังเอิญว่าไปเพิ่งไปซักรองเท้ามานะขออภัยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะเหตุเกิดจากซักรองเท้าหรือเปล่าไม่แน่ใจทำให้เชือกรองเท้าข้างขวานะครับหลุดอยู่ตลอดเวลา เรามัดแน่นแล้วก็หลุด เรามัดแน่นแล้วก็หลุด แล้วเราก็วิ่งไปตอนเช้าแล้วมันก็หลุด มันพูดง่ายๆว่ามันขัดจังหวะการวิ่งของเรา แล้วมันทำให้เราเริ่มหงุดหงิด พอเราเริ่มหงุดหงิด เราก็วิตกกังวลกับมันตลอดเวลานะฮะ คราวนี้อะไรมันก็ดูไม่ค่อยดีละการวิ่งแทนที่จะ ไป คอนเซนเทรตกับ ความคิดกับจังหวะหายใจกับจังหวะกล้ามเนื้อ หรือมองวิวสวยๆ ก็กลายเป็นวิตกกังวลกับเรื่อง ผูกเชือกรองเท้าไป แต่พอเรานึกได้จับสติได้ เราเริ่มเข้าใจว่าอ้าว อยากจะหลุดก็ให้เขาหลุดไป มันก็มีเหตุผลในการที่เขาหลุดแต่เรายังหาไม่เจอ วิธีแก้คือเรากลับไป search Google ว่าวิธีไหนคือการ ผูกเชือกรองเท้าที่ไม่หลุดเลยก็ได้ แต่ตอนนี้อยากหลุดก็หลุดไปก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ให้เราพักไปด้วย เราก็เลยคิดซะอย่างนั้น ทีนี้เราก็วิ่งมาอย่างเพลิดเพลิน กลับมาเพลิดเพลินเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็อีกนั่นแหละครับ ในจังหวะที่เพลิดเพลินมันก็หลุดหลายรอบ เราก็ทำใจ อันนี้คือเรื่องแรกที่อยากจะเล่าว่าไอ้ความวิตกกังวลอ่ะมันสร้างอุปสรรคแค่เรื่องวิ่งง่ายๆที่เราวิ่งเพลินๆทุกวัน มันก็สามารถทำให้ขัดจังหวะในชีวิตเราได้ แล้วมันอาจจะบานปลายไปเป็นอย่างอื่น เรื่องที่สองที่อยากจะเล่าก็คือเมื่อวานได้อ่านบทความที่เพื่อนในกลุ่มกอล์ฟแชร์กันมานะครับ เรื่องแจ็คหม่า ที่เขามีเงินหลายแสนล้าน แต่ มันไม่ได้แค่นั้นก็คือ เอ่อลูกเขาภรรยาเขาและสุดท้ายรวมทั้งตัวเขาป่วยเป็นประมาณโรคร้ายแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าแจ็คหม่าตอนที่เขายังเป็นหนุ่ม ตอนที่เขาโตขึ้นมาตอนที่เขาทำธุรกิจ เขาคงมีเรื่องวิตกกังวลมากมาย และเขาก็ฟันฝ่าแก้ไขมาได้ นะครับ จนมาถึงจุดหนึ่งที่ บางอย่างอย่างที่ผมเคยพูดว่าปัญหามันมีหลายอย่างที่แก้ไม่ได้จริงๆนะฮะ คือมีแต่เพียงทำความเข้าใจกับมัน แล้ววันหนึ่งเขาก็มาพบว่า ไม่ว่าจะเป็นทั้งครอบครัวเขาหรือตัวเขาเองเนี่ยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำความเข้าใจคือคำว่าวิตกกังวล การวิตกกังวลเกินไปมันไม่ได้ช่วยอะไร แค่เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราควรแก้ยังไงเราเดินไปยังไงและเราสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะครับว่าเราแก้ได้เราผ่านมันไปได้และเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่างมากก็แค่ตายมันไม่มีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านั้นฉะนั้นแล้วไอ้การที่วันนี้เรา อยากได้เงินจนคิดมากไม่มีเงินจ่ายนู่นจ่ายนี่ห่วงนั่นห่วงนี่มากเกินไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรมันมีแต่ตัวเราแย่แล้วมันก็ขยายความแย่เนี่ยไปให้คนรอบข้างที่ร่วมอยู่ ด้วยและทำให้เขากดดันประมาณนี้นะครับนะครับสุดท้ายเชื่อผมเถอะว่าไอ้ความวิตกกังวลมันธรรมชาติมันให้มาเพื่อ เป็นสัญญาณบอกเราเล็กๆเท่านั้นเองว่าให้เราทำอะไรมันไม่ได้ให้เราอยู่กับมันให้เราเศร้ากับมันหรือเครียดกับมันตลอดเวลา นะครับแล้วก็แก้ไขไปด้วยกันครับ